Great Man Can Do วันนี้นะครับ ในช่วงของ Great Talk นะฮะ ก่อนดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Great Man Can Do ด้วยครับ อ่า วันนี้ Great Talk นี่เราได้แขกรับเชิญสุดพิเศษมากที่เป็นยูทูบเบอร์ระดับโลก
โอ้โหระดับโลกเลย โลกของเราเองนี่
พี่จิโน่แล้วก็พี่
ครับ
ครับ
แคร์
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมสวัสดีอีกรอบค่ะสวัสดี
สองคนนี้เป็นรายการไม่ต้องไม่ต้องรู้หรอก
เพื่อนสนิทครับเพื่อนสนิท
เออ
เพื่อนสนิท
อืม
เนาะบอกก่อนว่าผมเล่นละครกับพี่แคร์แล้วก็แบบวันนี้พี่แคร์มาเพราะว่าจะพาพี่แคร์มาเตะบอล
ซึ่งเป็นครั้งแรกเลยนะ
อืม
ครั้งแรกที่แบบจะได้เตะฟุตบอลอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
เออ
เป็นหวังอะไรเนี่ยชงปะเนี่ยถามจริง
ป่าป่าไม่ชมไม่ชม
เขาอุตส่าห์ชงให้หวานเจี๊ยบโอ้โห
อ๋อ
ก่อนหน้านี้ผมต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยก่อนที่จะได้คุณจีโน่คุณแคร์มาผมไปเยือนที่ The Snack มา
ใช่
พูดได้เลยว่าไม่เคยขาวขนาดนี้มาก่อน
เป็นข่าวแบบหมู่คณะ
ฝาก Great Man Can Do ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ
ฮะ โอ้ โห
The Snack
The Snack ต้องฝากแฟนๆ Great Man Can Do ไว้ดีกว่าครับผม
เฮ้ยสอนหน่อยว่าแบบการที่เราจะเป็นยูทูบเบอร์ที่ทุกวันนี้ที่ทำให้คนตามได้ขนาดนี้มันมีหัวใจสำคัญตรงไหนบ้างอะไรยังไงบ้าง
ฮะ อ๋อเราต้องมองเขาเป็นเพื่อนเรา
มองคนดู
ใช่กล้องตัวเนี้ยคือเพื่อนเราคือคนที่นั่งดูอย่างเงี้ยเฮ้ยสวัสดีครับทุกคน
อ๋ออ๋อผมเห็นคุณทำบ่อย
เฮ้ยเพื่อนๆ อันนี้คือเพื่อนเราเราพูดกับเพื่อนเรายังไง
ถ้าคิดว่าเขาเป็นเมียเราก็เข้าไปเนื้อไม่เนี่ย
อ่ะครับ เราก็จะแบบหาสรรพนามที่เราเรียกเขาเฮ้ยพวกนายว่าไงอะไรเงี้ยที่แบบมันเป็น feel feel เพื่อน
อ๋อ
feel แฟน feel เพื่อนอะ
คำว่า feel แฟนเมื่อกี้คืออะไร
เฮ้ยพี่เก๋ทำมาเป็นเราก็ feel แฟนทุกคนแหละ
เฮ้ยเนี่ยเข้าใจยังชอบสักกู
อ่ะเข้าใจเข้าใจพี่พลาดพี่พลาดตรงที่พี่ไม่สวนกลับมันไป
ตรงนี้เซ็นเซอร์เสียงไป เหรอ
ไม่งั้นมันได้ใจ
ไม่พี่เกเขาอย่างนี้แหละ
อ๋อ อ่ะอย่างผมใช้สรรพนามว่าอะไรดี
เออ อ่าตัวเอง
อืม
นี่
ใครที่ดูอยู่อ่ะ
ตัวเองเขาบอกเลยนะเว้ยถ้าดูคลิปนี้นะเอาจริงๆดูเฉยๆยังไม่ได้เว้ย
เออ เออเออ เออ
มันต้องกด subscribe ด้วยยิ่งกด subscribe เยอะเท่าไหร่พี่เก๋เขาจะทำในสิ่งที่ตัวเองอยากดู
ตัวเองถ้าเกิดว่าครบแสน sub เมื่อไหร่นะเขาถอดเสื้อเตะบอลให้ตัวเองดูเลยใน Great Man Can Do ได้ป่ะแบบนี้ได้ป่ะ
มันดูขืนไปไหน
อ๋อ
เสียงมันกระเสากระเสาแปลกๆอ่ะ
มีเคล็ดลับอะไรอีกไหมมีเคล็ดลับอะไรอีกไหมอ่าโอเคอันนี้อันนี้แบบให้ให้คนดูเป็นเหมือนเป็นเพื่อนเรา
ฮะ เออ เราต้องคิดแทนเขาเพราะว่าเขาไม่ได้มานั่งพูดเช่นแคร์แม่งกวนมากๆเลย
เออโอ้โหเลย
เออพี่
อันนี้อันนี้ไม่ได้สมมุติใช่ไหม
พี่ <laughs> พี่บอกเลยเดี๋ยวจะเก็บความแค้นไว้เพราะว่าวันนี้แม่งมีการ เตะบอลแข่งกัน
อ่า
เออแล้วเดี๋ยวจะสไลด์แคร์
อ๋อ
เออแล้วเดี๋ยว
อ๋ออ๋อตัวเองรู้ป่ะว่าตอนที่อยู่กองอะแคร์มันกวนผมมากเลยวันนี้เราจะเตะบอลด้วยกันผมจะสไลด์แคร์ feel นี้ป่ะ
เออเป็นตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุด
อืมอืมถ้าคนดูคนเขาก็จะรักเราที่เราเป็นเป็นคนแบบนี้ซึ่งมันมันอยู่ได้อยู่อยู่ได้ยาว
อ่า ใช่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 ครับ ใช่ใช่ใช่
งั้นพี่ต้องเล่นเป็นนี่ดิปลาไหล
มึงเข้าใจปะ
เนี่ยพี่อย่าไปยอมพี่ พี่อย่า
อยู่กอง
พี่เกก็ต้องแสดงเป็นปลาไหลเท่านั้นอ่ะเพราะว่าเป็นตัวเองไง
ไปยอม นี่ช่องพี่นี่ช่องเรา
ผู้หญิงได้ไม่เป็นไร ทุกคนงั้นเรามาคุยเรื่องแคร์
ไม่ไม่ไ
ไม่ไม่อะไรฉันเธอเป็นแขกรับเชิญหลัก
อ่า
โอ้โห
อ่า
แคร์เนี่ยเป็นผู้หญิงที่สวยเอาอย่างนี้เขาเป็นขวัญใจกองถ่ายนะ
จริงเหรอ
กองในกองเราเนี่ยจะมีขวัญใจในในเรื่องนี้
โปรดิวเซอ ร์
อืม
จะมีน้องมินมิน
อืม
กับคุณแคร์แคร์เวลาไปกองอ่ะเขาจะเป็นคนสวยดูนิ่งๆสวยๆ
เออ
อืม
ในทุกๆเรื่องที่เขาเล่นสู้ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเวลาไปกองอ่ะพี่ตากล้องหรือทุกคนอ่ะเขาจะแคร์แคร์แคร์
เป็นกำลังใจให้กองถ่าย
แล้วเขาจะเป็นกำลังใจแบบโอ้ยไม่ถ่าย
อ๋อแต่
หรือคน
แล้ว
ว่าเขายังไม่เคยเห็นแค่โตดแค่โตด
<laughs>
เตะเราบอกเลยนะ
ไม่มันรายการอะไรเนี่ย
เอ้าก็รายการนี่มันช่วง
เอ้า ก็นี่ไง
เตะบอลไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่นี่ Great Man Can Do แต่มันอยู่ในช่วง Great Talk Great Talk เนี่ยคือการเอาแขกรับเชิญมานั่งพูดคุยกัน
เออ
ได
ไลฟ์สไตล์เรื่องฟุตบอลเรื่องอะไรอย่างนี้เรื่องฟุตบอลไม่ต้องคุยเยอะ
้ ก็เลิกฟุตบอลสิ
แต่ว่าเธอแบบว่าเป็นคนที่เวลาไปที่กองไหนก็แล้วแต่เชื่อว่าแบบตากล้องหรืออะไรเงี้ยต้องต้องกรี๊ดกร๊าดเวลาเลิกกองอ่ะเขาจะมีทำกับข้าวกินอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
อืม
อยู่หน้าเขียงเลย ฉายาว่าแคร์ข้างเขียง
เออเออ แคร์ข้างเขียง
ข้างเขียง
ชื่อนี้ไม่ได้มาง่าย
เวลาเขาย่างเนื้อใช่ป่ะเขาจะต้องเอาเนื้อขึ้นมาสับสับสับแล้วก็แจกตามโต๊ะต่างๆ
คนอื่นนั่งรอ
ไม่ถึงโต๊ะเพราะว่าแคมอยู่ตรงเขียง
อ่า
ดีดีมากวันนี้ที่แคร์จีโน่มาอ่ะถามเรื่องฟุตบอลนิดนึงชอบอะไรเราแมนยู
ครับ ครับ ชอบแมนยูครับ
อืมต้องอย่างนี้
เรียกได้ว่าคลั่งไข่มากเลย
นะ
ค้างไค
นั่นแหละดีนะวันนี้จริงๆทีมงานคนหนึ่งชอบลิเวอร์พูล
เฮ้ยจริงเหรอ
วันนี้เขาไม่มาถ้าสมมุติว่าเรา
โอ้ตายแล้ว
ตายแล้วตายไปแล้วถ้าสมมติว่าเราพูดกันว่าเราชอบแมนยูนะเสียงก็จะแหลมขึ้นมาว่าโอ้ยกระจอกอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ โอ้โห อยากเจอเด็กลิเวอร์พูลป่ะ
ทำยังไงเวลาแฟนดูบอลเวลาติดบอลนะต้องดูบอลแล้วมีนัดหรืออะไรเงี้ยคุณทำไง
อ๋อไม่แต่ว่านางดูอยู่บ้านก็จะตั้งนาฬิกาปลุกสมมติตีสามตีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะตื่นมาดูแบบนอนก่อนอะไรเงี้ย
อ่า
เฮดังอะไรอย่างนี้เรา
มีไหมมีเฮ
เออแต่ดังจริงอ๋อแล้วก็ไอ้นี่บ้าชอบตบมือ มาว่าดู
เออใช่ป่ะ
ไอ้มามานิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเว้ย
ไม่แล้วบางที
เอาเว้ยเอาเว้ย
บอกว่าครูไม่บางทีเรานั่งกินข้าวอยู่แบบเตะตบมือได้บ้านรำคาญ
ไล่เลยไล่เลย
คือคืออ๋อเขาดูบอลอยู่แล้วเธอนั่งกินข้าว
จริงๆเออบางทีเรานั่งกินข้าวเราเล่นโทรศัพท์เล่นอะไรคือไม่ได้ดูด้วยไง
แล้วแบบ โอ้โหใช้ได้ว่ะลึกเหมือนกันเราอ่ะคุณบอกหน่อยว่ามีแฟนดูบอลบอกผู้หญิงทุกคนบอกว่าแฟนดูบอลอ่ะเป็นสิ่งที่น่ารักอ่ะพูด
ทำงั้น
บังคับปะเนี่ย
อย่าทำงั้น
บังคับปะเนี่ย
เอ้าไม่ได้บังคับทุกคนก็รู้อยู่
เออ
ผู้ชายชอบดูบอลแบบจีโน่กับผู้ชายเจ้าชู้แบบเกสเนี่ยเลือกแบบไหน
เออ แค่พี่เป็นคนเจ้าชู้เหรอวะพี่ไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้ด้วย
ทำไมเราอยู่ช่องเราเป็นตัวโดนตลอดเลยนะฮะ
ผมโดนไม่กี่คนหรอก
ไม่สโลสโลแกนพี่ไงพี่อ่ะไม่เหมาะกับใครสักคน
เชฟเคมาพูดออกช่องด้วยครับ
แต่ว่าพี่เกดอ่ะ
ผมพูดบอกว่า
เหมาะกับผู้หญิงทุกคน
ผมอ่ะ
เหมาะกับอะไรนะ
ผมบอกว่าผมเกิดมาผมไม่เหมาะกับการที่ผมจะต้องเป็นของใครคนใดคนหนึ่งผมอ่ะเป็นของทุกคน
ผมอยากเป็นบ้าง
<laughs> ไปเคลียร์กันอ่าโอเคก็บอกแล้วกันผู้หญิงผู้ชายนะสองคนเป็นแฟนกันดูบอลน่ะแฟนจะเฮดังอ่ะก็ไม่เป็นไรหรอกก็ปล่อยแฟนเฮไปเพราะมันเป็นความสุขมันเป็นความมัน
อ่า เออ เออ
เออเออเออ
เออ
เตะบอลกันหน่อยดีกว่า
อ่า
ทีมนี่ทีม The Snack เข้ามาทั้งทีมเลย
อ่าผมยกทีมผมมาเลย
เขายกทีมเข้ามาทีมเกตแมนวันนี้
อ่า
ขาดตัวไม่เป็นไรวันนี้มีเพื่อนมาเสริมทัพนิดหน่อยมาจาก Star Rider ช่วยกันเตะฟุตบอล
ของผมนี่มีตัวหนึ่งบอกเลยว่าเขาเด็ดโอ้โหเด็ดมากๆคือวิ่งได้สักห้าเก้านี่ปุ๊บความดันขึ้นแล้ว
เด็ดเหรอตัวนี้ ก็เดี๋ยวเราจะมาเตะบอลกันแบ่งเป็นทีมนะครับทีมละห้าแต่ละทีมมีผู้หญิงทีมละหนึ่งคนเราจะเตะทั้งหมดเจ็ดนาทีถ้าเหนื่อยก็ลดหลั่นกันลงไป
อืม
ใครชนะทีมแพ้จะต้องอวยทีมชนะ
อืม
ลงโซเชียลของตัวเองถ้า Great Man Can Do แพ้ผมก็จะลง
อืม
Instagram ของผมว่า โหผมไปเตะฟุตบอลกับ The Snack มาครับผมเข้าใจเลยว่าพี่จีโน่กับพี่แคร์เขาเล่นบอลเก่งมาก
อ่า
อะไรเงี้ยก็ฝากติดตามด้วยครับผมจะตั้งใจทำคอนเทนต์ฟุตบอลต่อไป
อ๋อ อ๋อเนี่ยเขาเตรียมไว้หมดแล้วพี่ก็น่าจะแพ้ผมแล้วแหละวันเนี้ย
เออ
มึงโดนกูแน่ ถ้าทีมเขาแพ้เขาจะมาอวย Great Man Can Do พวกเราอ่า
ผมจะอวยด้วยแต่ผมบอกเลยครับทุกคน
ครับคุณผู้ชมเอ้ยไม่ใช่ตัวเอง
ตัวเองตัวเองตัวเอง
ผมบอกเลยว่าเตง
ตัวเองเขาบอกเลยนะว่าเขาไม่แพ้หรอก
เออเขาไม่แพ้แน่ๆช่วยแฮชแท็กเชียร์ทีม
จะต้องโดนพี่เกตยิงแน่
The Snack ที่ใต้คอมเมนต์นี่ด้วยว่า
เออแฮชแท็กแฮชแท็ก
ๆครับผม
The Snack เก่งจังเลย
ใช่ตัวเองลืมนะ Great Man Can Do นี้เราเอาจริงนะครับ
เราเอาจริงกว่า
เออ ต้องอย่างนี้ดิวะ
เราชนะ
ไปจ้ะไป
เฮ้ยลองโชว์ภาพแบบโชว์สร้างภาพนิดนึงดิ
อะไรคะ
สร้างภาพนิดนึงแบบผูกใส่รองเท้า
เฮ้ยเชือกหลุด
เออ
เนี่ย
นั่งนิ่งเดี๋ยวผูกเชือกเองไม่ต้องขยับ
เนี่ยลองลองแบบ
นี่อย่างเงี้ยจะได้แบบไม่เสียฟอร์มมาก
เออแกล้งๆ แบบใส่รองเท้าเนี่ยเออแบบ
เออแกล้งแกล้งแกล้ง ใส่รองเท้าให้หน่อยนะเข่าจะโดนหน้าแฟนอยู่แล้ว
ผูกเชือกติดกันพี่ ผูกผูกเชือกติดกันแล้วพี่เดี๋ยวล้ม
ผูกเชือกมัด
ผูกเชือก
ที่รัก
เบาเบา
เคยดูป่ะล่ะ เอ็ม วี เชือกวิเศษอะ
สารัตอยู่เย็นนี่ไงเขารู้จักนักบอลนะเว้ย
เออ อันนี้วลินทร์อยู่เป็น
เออ เดี๋ยวใส่หัวใจให้แล้วก็
เออเอฟเฟกต์นะ
มีเพลงขึ้น
ขอจองได้ไหมจองได้ไหมถ้าใจยังไม่มีใคร
เอาจริงเตง
ใส่ไม่ได้
ใส่เองอะง่ายกว่า จริงๆจริงๆใส่เองง่ายกว่าเยอะเลยซีนโรแมนติกอะไรเรา โอ้โหเกมนี้เราต้องสามแต้มเท่านั้น
อ่า
ต้องสามแต้มไม่ใช่บาสไอ้สัตว์
ยิงให้ได้เราต้องชนะ
ครับ
เพื่อศักดิ์ศรีของช่องเรา
เฮ้ยจริงหรือเปล่า
ใช่ จริงเพื่อศักดิ์ศรี
อยู่ทีมนู้น
และบอกให้โลกได้รู้ว่าเรื่องฟุตบอลเราคือที่สุด
เฮ้ย
โอเคไหมพร้อมนะ
โอเคเอาสิวะ
พร้อมกันหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เฮ้
พี่ปิงไม่เฮ
เอา
อ้าวแล้วพี่โอ๋ไปไหนอะ พี่โอ๋ไปไหนอะอ้าวอยู่นี่เหรอ
เจียวแม่งเลยไอ้สัตว์
เมื่อกี้อะผมไปแอบดู The Snack เขาบูมมา
ตัวเองตัวเองเมื่อกี้เขา
ตัวเองเมื่อกี้ The Snack เขาบูมมาเขาบอกว่าเขาจะเอาจริงวันนี้พี่โบ๊ทมันก็ไม่มาเราจะมาเตะฟุตบอลกันเจ็ดนาทีแต่ว่า Great Man Can Do ต้องชนะ แข่งทั้งหมดเจ็ดนาทีถ้าเสมอในเกมยิงจุดโทษไป
ยิงจุดโทษเลยได้ไหมอะ
เก็บเวลาก่อน
เริ่มเหรอเป็น
เริ่ม กติกาคือยิงเข้าฝั่งตรงข้ามอย่ายิงเข้าข้างตัวเองด้วย
เฮ้ยโอ้โหสวยงามโอ้เอามาเอามายิงไป ไปไปโอ้โหโคตรคม เอาดีใจใคร โอ้โหโคตรคม
วัน แพ้แพ้ วันถ้าผู้หญิงยิงให้เขายิง ดีมาก
ที่รักเขาเล่นเก่งกว่าที่รักอีก
ปัดลงมา ปัดนั่นเฮ้ย แบบนี้จับบอลยิง
เย้เย้เย้
ไป เดี๋ยว แค่แค่ไปไปแค่ไปแค่ไปแค่เลี้ยงเลี้ยงแค่เลี้ยง เฮ้ย เฮ้ย ปัดปัดเดินไปปัดเดินไปดีมาก แบบนี้ไปไป ปัดมึงยิง
ที่รักเตะ
เริ่มเลยเหรอ
มานี่มานี่เออ
ไปไหนอะ
เลี้ยวไปแม่งเลยเลี้ยวไปเลย เลี้ยวไปเลย เลี้ยวไปเลยยิง
ปัดเยี่ยมมากปัดสุดยอด แกไปข้างหน้าประตูอยู่นู่นนะไป ไป แกแกยิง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  ยิงแก แก เออเออ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย สองหนึ่งกี่นาทีแล้ววะ เฮ้ย
อะไรของมึงเนี่ย
เจ็ดนาที เสมอสองสองตอนนี้
จุดโทษ
ตัดสินด้วยจุดโทษ
เฮ้ย ต้องเล็งหน้าไว้ก่อน
ใช่เล็งหน้าพี่อ่ะ
หน้า
มา
สอนให้ปะเนี่ย
เอาไอ้แค่ดีใจเลยสิตบมือ แบมบี้ยิงให้เต็มแรงยิงให้เต็มแรงไม่ต้องเข้าไม่เป็นไร
เออเต็มแรงเลยอันนี้อันนี้มันชอบ อันนี้มันชอบสี่
สาม
สามสอง
สอง เอ้ยโดนด้วยเข้าด้วย
วางเท้าเตะแรงกว่าพี่มิ้งอีกอ่ะ
เป็นนักบอลที่คนนี้เราเน้น option ทุกอย่างแต่แปรบอลยังไม่ตรง บอลไปออกเลย อ่า เพราะส่วนใหญ่ผมยิงจุดโทษอ่ะ ข้ามคาน ในเมื่อจีโน่ยิงข้ามคานไปแล้ว
เฮ้ยปอนเพื่อ The Snack เราเว้ยปอน
ดวน
เดือนใหม่เดือนใหม่
เอาจีโน่จีโน่กับเกสทีนึง
เออจีโน่มามามา
อ่ะ
วัดเลย
ดีมาก
หนักมากหนักกว่าเดิมอีก ปอนเพื่อเราเว้ย ปอนศึกแห่งศักดิ์ศรีปอน
Oh no, oh no, oh no, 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 no.
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมรับเข้า
เราต้องไปอวยเขา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้ว
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
แรงขอบคุณครับพี่แคร์
เดี๋ยวต้องไป
วันนี้ Great Man Can Do Great Talk ของเรานะครับก็ขอบคุณพี่แคร์กับพี่จีโน่มากๆเลยขอบคุณนะครับขอบคุณมากได้มาเตะบอลด้วยกันสนุกสนานเดี๋ยวเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะไปเยือนช่องคุณอีก
ครับครับครับ อ่า
นะ
แน่นอนแน่นอน
ก็ฝาก Great Man Can Do แล้วก็ฝาก The Snack ไว้ด้วยนะครับ
ครับผม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับผมเจอกัน
ครับ
อี พี หน้าครับ
บ๊ายบายนะเตง
เจอกันอี พี หน้านะตัวเองโอเคครับ
เตง เตงกดแชร์เยอะๆกดไลค์เยอะๆหรือถ้าอยากให้พี่เกตไปโดน The Snack แกล้งเตงต้องกดแชร์เยอะๆ
ครับผมเจอกัน